อย่างอื่นไม่เท่าไหร่อะรู้ไหมเนี่ยว่าเขากำลังจะฮอมหอยกันเนี่ย รู้ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ
ใช่ไหมใช่
โอเครู้เรื่อง
เอ็นดูถ้าอย่างนั้น ไม่รีรอแล้วนะ
อย่าให้เสียชื่อพระอินทร์
อย่าลืมเสกแล้วกัน
เดี๋ยวจัดให้ เพียง
เฮ้ย ดูองค์หญิงห้าวเหรอไม่ห้ามพระอินทร์ไม่ห้ามเขาล่ะ
ห้ามเดี๋ยวมันก็เหนื่อยเอง
โอ้ย
ลูกสาวพระองค์ดูท่าจะเหงานะพระเจ้าค่ะ
ไอ้หนูลูกพ่อมันเต็มที่แล้วเหรอไอ้หนู
โอ้ยมีถอนหายใจด้วย เหนื่อยใจกับชุดอีก
อยู่ในหอคอยนานใช่ไหมพี่
พ่อกาบทองลูก
24 ปี
พาคู่ชีวิตเจ้ามานั่งเคียงข้างพระราชาเถิด
ไปสิสาม
องค์พระราชา ก่อนที่ข้าพเจ้าจะกลับเบื้องบน
ถ้าอยากจะลูก หน้าลูกมันเหนื่อยนะลูกนะ ใจเย็นๆลูกใกล้แล้วลูก
ข้าอยากจะขอเจ้าได้หรือไม่ว่า นับต่อแต่นี้เป็นต้นไป ท่านจะต้องปกครองด้วยทศพิธราชธรรม โกรธคือโง่ โมโหคือโทษจะทำสิ่งใดขอให้ท่านใช้สติและจงดูแล เขยของท่านและบุตรสาวของท่านอย่างเป็นมิตรให้ได้ทัดเทียมกันเพียงเท่านี้ข้าพระอินทร์ก็พอใจแล้ว
เข้าใจไหมคะท่านพ่อ
ให้พ่อเขาตอบ ให้พ่อเขาตอบ
ข้าพระราชาจะทำตามที่องค์อินนั้นสั่งสอนแล้วก็บอกกล่าวมาทั้งหมดจากนี้สืบไปแผ่นดินของข้าจะมีแต่ความผาสุกสืบไป
อินขอ สรุป ยุบเรื่อง
น่ารักซะด้วยอินขอสรุป
พระอินทร์ขอสรุป และยุบเรื่อง เพื่อไม่ให้ มันเปลืองเวลา ลิเกสุขสันต์ พรรษา มันชื่นชีวาทั่วแคว้น นางงามที่นี่ เขามีเสน่ห์ ปรบมือให้ลิเก มิสแกรนด์
คำพูดใดวาจาใดกิริยาใดไม่สุภาพต้องขอกราบประทานอภัยด้วยครับเพื่อความบันเทิง ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับฝ่ายหญิงของเราด้วยครับผม
ฝ่ายเจ้าหญิงครับขอเรียนเชิญฝ่ายเจ้าหญิงนะครับ
ขอเชิญศิลปินครับ
เอาเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ เจ้าหญิงของเราในวันนี้สักครั้งนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับฝ่ายหญิงของเรานะครับ และขอเสียงปรบมือให้กับทีมลิเกของต้อมนิรันดร์ซึ่งเป็นศิลปินลิเกแท้ๆด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับทีมวงปี่พาทย์ระนาดของทีมงานลิเกต้อมและโตโต้ด้วยครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ production ฉากไฟแสงสีเสียงให้กับทุกท่านด้วยครับ และขอเสียงปรบมือให้กับโปรเจกต์ลิเกคณะมิสแกรนด์ดังๆให้กับคุณป๊อตนวัฒน์กับบริษัท MGI ด้วยครับ เสียงปรบมือให้กับนางเอกที่เหลือของเราด้วยครับ กับบทบาทการแสดงของพับพรึงนะครับ และหนูดี
แม่หอยกาบ หนูไปนั่งข้างหน้าเลย ขอนั่งด้วยได้ไหม
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ แฟนๆนะครับแฟนคลับทุกด้อมเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานลิเกคณะมิสแกรนด์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมิสแกรนด์ทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณมากๆก็ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับตัวเองด้วยครับ
และเราสองคนพี่น้องนะครับเป็นผู้ประสานงานนะครับทั้งทีมงานของต้อมพี่ชายและน้องโตโต้ช่องวันนะครับเป็นผู้รับผิดชอบและบทการแสดงทุกอย่างในวันนี้นะครับเกิดขึ้นโดยครูแม็กอาจารย์แม็กโปรดักชั่นนะครับร่วมมือกับต้อมและโตโต้ซึ่งเป็นบทประพันธ์ขึ้นมาใหม่ในการแสดงลิเกในคณะมิสแกรนด์ครั้งนี้นะครับหากแม้ว่าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยถ้าอยากให้มีการแสดงลิเกคณะมิสแกรนด์อย่างนี้ขอเสียงดังๆหน่อยครับ
และตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่ง
ช่วงอะไรครับโตโต้
ช่วงที่แฟนๆได้เตรียมมาลัยของตัวเองมาไว้แล้วเพื่อจะมอบให้กับคณะลิเก
โอ้แฟนๆด้อมมิสแกรนด์มีพวงมาลัยด้วยเหรอ ถ้าหากว่ามีครับช่วงนี้เชิญเลยครับแฟนคลับใครด้อมของใครสามารถนำพวงมาลัยช่อดอกไม้มาให้กับ
ศิลปินของท่าน
ศิลปินของท่านได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยนะครับ ทุกท่านถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับ สามารถนำมาลัยน้ำใจนะข้ามปี
ให้ได้เลยครับ
นำมาให้กับ มิสแกรนด์นะครับที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะครับผมระหว่างนี้นะฮะ
ครับผม
ทุกคนเลยนะครับ
มอบรางวัล
สามารถมาได้เลยนะฮะ
รักใครชอบใครแฟนคลับใครด้อมใครนะครับมอบได้เลยนะเจ้ารางวัล ที่เตรียมกันมานะครับขอบคุณทุกท่าน ด้อมใครบ้างหากันเอานะจ๊ะ